กาลเวลาผ่านไปเดี๋ยวความจริงมันปรากฏขึ้นมา เดี๋ยวค่อยๆคิดค่อยๆทำนะ อย่าไปเอาชนะคะคานกัน ไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ด้วยคนเราเนี่ยมันมีมานะไง ความถือตัวเนี่ย มานะสังโยชน์เนี่ย ตัวเนี้ยสำคัญ มันก็เลยทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้น มันมีสักกายะ สักกายันตะ ความยึดถือในความเป็นตัวตนนะ เราสูงกว่าเขา เราเสมอเขา เราต่ำกว่าเขา นี่มานะสามนะ เราต่ำกว่าเขาก็น้อยอกน้อยใจนะ ไม่ดูแลเราอย่างโน้นอย่างนี้ เราสูงกว่าเขาคิดแบบนี้ก็ดูถูกดูแคลนคนอื่นเขาอีก อย่างนี้ นั้นเวลาเจอใครทำอะไรไม่ดีเนี่ย พุทธเจ้าให้ทำยังไง ให้สัลเลขธรรมนะ เข้าใจไหม สัลเลขธรรมคืออะไรนะ พุทธเจ้าบอกเห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาท เห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียน เห็นเขาพูดโกหกเราจะไม่พูดโกหก เห็นเขาพูดเพ้อเจ้อเราจะไม่พูดเพ้อเจ้อ